ข้อ S1 นะครับ ตัวนี้เป็นข้อที่ง่ายนะครับ เขาให้ทำอะไร เขาให้คำนวณนะครับ standard entropy change entropy นะครับ คราวนี้แตกต่างจากคราวที่ผ่านมาแล้วนะ entropy ก็คือ S นะครับ standard ก็คือมี 0 นะครับ change ก็คือการเปลี่ยนแปลง delta S 0 ของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือ ปฏิกิริยาคือ reaction ที่ 25 องศาเซลเซียส หรือก็คือ 298 เคลวินนะครับ ของปฏิกิริยานี้ ปฏิกิริยาคืออะไร ปฏิกิริยาก็คือโครเมียมออกไซด์นะครับ Cr2O3 ทำปฏิกิริยากับคาร์บอน แล้วก็ได้เป็นโครเมียมของแข็งออกมานะครับ แล้วก็แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ 3 โมล ก่อนอื่นก็ดูปฏิกิริยาก่อนนะครับ ว่าเขา ดุลปฏิกิริยาดุลสมการหรือยังนะครับ ก็เช็คแล้วก็คือ สมการดุลแล้วนะครับ แล้วเขาก็ให้อะไรมาครับ เขาให้ค่า standard entropy ที่ ของสารต่างๆในปฏิกิริยานะครับ ก็มีค่าต่างๆ ดังนี้นะครับ หน่วยเป็นจูลต่อโมลเคลวิน นะครับ สังเกตว่าตัวนี้เนี่ย entropy ไม่ได้เป็นเดลต้านะครับ ไม่ได้เป็น delta S เหมือนที่ผ่านๆมานะครับ เป็น S0 ได้เลย เพราะว่าที่สภาวะใดสภาวะหนึ่งนะครับ ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย entropy ก็จะมีค่าเป็นค่าค่าหนึ่งนะครับ หลายๆคนเรียนมาจนถึงตอนนี้แล้ว พออธิบายได้ไหมว่า entropy เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ลองไป เรียบเรียงดูซิว่าถ้าสมมติว่ามีคนมาถามเราว่าอ่ะ entropy มันคืออะไร เราจะสามารถตอบได้ไหมนะครับ ลองไปหาคำตอบดูก่อนแล้วกันนะครับ เราลองมาทำโจทย์เลยดีกว่า ตัวนี้ เนื่องจากว่าเขาถามหาอะไรครับ entropy ที่อุณหภูมิ 298 เคลวินหรือว่า 25 องศาเซลเซียส แล้วก็ให้ standard entropy ของสารประกอบ แล้วก็สารตั้งต้นทุกตัวมาที่ 298 เหมือนกันหมดเลย ดังนั้นข้อนี้ ง่ายมากใช่ไหมครับ ง่ายที่สุดเลยก็คือทำไง S 0 2 9 8 ของปฏิกิริยานะครับ มีค่าเท่ากับอะไรครับ summation of standard entropy ของอะไรครับ ที่ 298 นะ ของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ลบด้วย summation of standard entropy ของ ที่ 298 ของสารตั้งต้นนะครับ reactant ก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์คืออะไรครับ โครเมียม อย่าลืมนะ เจ้าชอบผิดกันบ่อย มีเลข 2 อยู่ด้วย อย่าลืมเอา 2 มาคูณด้วยนะครับ ก็คือ 2 โครเมียมก็คืออะไรครับ โครเมียมอยู่ตรงนี้ 23.76 นะครับ 23.76 บวกกับ อีกตัวหนึ่งคือคาร์บอนมอนอกไซด์มี 3 โมลนะครับ อย่าลืมคูณ 3 เข้าไปด้วยคาร์บอนมอนอกไซด์ 197.9 ผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ลบด้วยสารตั้งต้น สารตั้งต้นก็คือโครเมียมออกไซด์นะครับ 81.17 อีกตัวหนึ่งก็คือคาร์บอน 3 โมลนะครับ 3 คูณกับคาร์บอนก็คือ 5.69 นะครับ ตัวนี้ก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ง่ายที่สุดก็คือเท่าไหร่ 542.98 จูลต่อโมลเคลวินนะครับ เป็นคำตอบ ข้อนี้ง่ายมากนะครับ คลิปก็จะสั้นนิดนึง โอเค งั้นต่ออีกข้อหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือข้อ S2 นะครับ ข้อ S2 เขาให้ทำอะไรครับ ให้คำนวณ standard entropy change นะครับ น่าจะตกคำว่า change ไป standard entropy change of solid copper นะครับ ทองแดงในหน่วยจูลต่อโมลเคลวินที่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ อุณหภูมิ 1073 เซลเซียส หรือก็คือเท่าไหร่ครับ บวก 273 ไปก็คือ 1346 เคลวินนะครับ จากข้อมูลที่ให้มาดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือให้ standard entropy ของทองแดงที่ 300 เคลวินมาเท่ากับ 8 แคลอรี่ต่อโมลต่อองศานะครับ หน่วยเป็นแคลอรี่ต่อโมลต่อองศานะครับ CP ของทองแดง 5.41 บวก 15บวก 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 3 T แคลอรี่ต่อโมลต่อองศานะครับ ข้อนี้จริงๆความยากอยู่ที่แค่การแปลงหน่วยเท่านั้นนะครับมีอีกจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้เราสงสัยได้ก็คือ โดยปกติเวลาเราคำนวณเนี่ย เราจะเริ่มจากเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิต่ำก็คือที่ 298 เป็นหลักนะครับ แต่ข้อนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลมาเป็นอะไรครับ เขาให้ข้อมูลมาที่ 300 บางคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ หรือว่าเราต้องคิดตั้งแต่ 298 หรือเปล่า อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ จำคราวที่แล้วที่มีการทบทวนได้ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าอะไร ที่บอกว่าสภาวะมาตรฐานหรือ standard เนี่ยเป็นสภาวะที่มีการกำหนดขึ้นมานะครับ เราจะกำหนดจุดไหนก็ได้เป็นจุดอ้างอิง ข้อนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลที่จุด 300 องศาเป็นจุดอ้างอิงนะครับ ดังนั้นเราก็เริ่มที่ 300 ได้เลยนะครับ ก็วิธีการคิดนะครับ Standard Entropy Change ของทองแดงของแข็งนะครับ ทำไมถึงรู้เป็นของแข็งอยู่ ก็เพราะว่านี่ไงครับ เขาให้คิดตั้งแต่ที่ 300 ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นของแข็งอยู่แล้ว จนถึง 1073 เซลเซียส ทองแดงเนี่ยปกติจุดหลอมตัวเท่าไหร่ครับ จุดหลอมตัวทองแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1085 หรือ 1083 ตัวนี้ 1073 เนี่ยยังเป็นของแข็งอยู่นะครับ ข้อนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนสถานะนะครับ เพิ่มเลเวลความยากจากข้อเมื่อกี้นี้มานิดหน่อยนะครับ ก็ที่อุณหภูมิที่โจทย์ต้องการก็คือ 1346 เคลวิน ก็หาได้จากอะไรครับ S0 300 นะครับ เราใช้ที่ 300 เป็นจุดอ้างอิง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็แตกต่างจากอุณหภูมิห้องนิดนิดหน่อยนะครับ อุณหภูมิห้องมัน 25 องศาเซลเซียส หรือว่า 298 อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมา 2 องศาเท่านั้นนะครับ ของทองแดงของแข็ง บวกกับอะไรครับ ถ้าเราต้องการคิด Entropy ที่อุณหภูมิสูง เราก็ต้องเอาที่ standard จุดที่เรายึดเนี่ยเป็นหลักก่อน แล้วก็มาบวกด้วยอะไรครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปใช่ไหมครับ integrate จาก 300 ไปจนถึงเป้าหมายก็คือ 1346 ของค่าอะไรครับ ถ้าเป็น Entropy ถ้าเป็น enthalpy เนี่ยเรา integrate Cp dt แต่ถ้าเป็น Entropy เราก็ต้องใช้เป็นอะไรครับ Cp ส่วน T dt ใช่ไหมครับ ซึ่ง Cp ตัวนี้คือ Cp ของทองแดงของแข็งส่วน T dt ที่ 300 เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับ 8 ใช่ไหมครับ บวกกับตัว integrate 1346 Cp ของทองแดงก็คือ 5.41 บวกกับ 1.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 T ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าทั้งหมดนี้มันส่วน t อยู่ ทั้งก้อนนี้ส่วน t นะครับ dt เราก็สามารถแยกก้อนคิดได้ถูกไหมครับ ตามหลักคณิตศาสตร์ ถ้าตัวหาร t ยาวๆแบบนี้ เวลาเราจะแยกเราต้องเป็นไงครับ เราต้องใส่ทั้งหมดนะครับ ก็คือทั้งตัวหน้าเนี่ยก็ส่วน t ด้วย ตัวหลังก็ส่วน t ด้วย ทีนี้ ตัวหลังเนี่ยเป็นไงครับ หายไป 8 ตัว 1 ส่วน x dx integrate 1 ส่วน x dx ได้อะไรครับ integrate 1 ส่วน x dx ได้ log x ดังนั้นถ้าเรา integrate 1 ส่วน t dt ก็ต้องได้ log t นะครับ เป็น log ฐานธรรมชาตินะครับ เราอ่านว่า log อยู่นะครับ 5.41 เราชอบอ่านว่าอะไรครับ ln ใช่ไหม ln ให้ อาจารย์ทางด้านสาขาคณิตศาสตร์กำชับมานะครับว่า เขาไม่ได้อ่านว่า ln นะครับเขาอ่านว่า log แต่เป็น log ฐานธรรมชาติเขาก็เลยเขียนเป็น ln ให้มัน ให้แยกออกจาก log ฐาน 10 ธรรมดานะครับ แต่ว่าการอ่านเนี่ยเรายังอ่านว่า log อยู่ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับขอบเขตบนลบขอบเขตล่าง log เวลาเราเอา log มาลบกันยังไงครับ ก็สามารถยุบให้มันเหลือในรูปของเศษส่วนได้ถูกไหมครับอันนี้เพิ่มเติมให้นิดนึง ตรงนี้ ปกติสมบัติของฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ ถ้าเป็น log x บวก log y ถ้าบวกกันเป็นไงครับ เราจะได้ log x y ถูกไหมครับ แต่ถ้าหารลบกัน เราจะได้เป็น x ส่วน y แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเป็นฐานเดียวกัน ขอบเขตบนลบขอบเขตล่าง 1346ลบ300 ใช่ไหมครับ log 1346ลบ log 300 เราก็ยุบมาเป็นตัวหารได้นะครับ ก็จะได้เป็น 1346 ขอบเขตบนนะครับ ลบด้วยขอบเขตล่างเอามาเป็นตัวหาร 300 แล้วก็บวกกับ 1.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ตัวนี้พอตัด t ออกไปแล้วไม่มี t ปุ๊บ ก็เป็นอินทิเกรตค่าคงที่ปกตินะครับ ก็จะได้เป็น t ออกมาแทน ทีนี้ t ขอบเขตบนก็คือ 1346 ลบด้วยขอบเขตล่างก็คือ 300 นะครับ แล้วก็คำนวณเลขออกมาปกติ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 17.69 หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยทีนี้ แน่นอนตัวนี้ เขาให้หน่วยเรามาเป็นแคลอรี่ต่อโมลต่อองศา ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ แคลอรี่ต่อโมล ต่อดีกรีนะครับ องศา โจทย์ต้องการในหน่วยอะไรครับ จูลต่อโมลเคลวินเราก็แค่แปลงหน่วย วิธีการแปลงหน่วยแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ จะ เทียบทีละตัวก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีการตัดหน่วยก็ได้นะครับ พี่จะถนัดวิธีการตัดหน่วยมากกว่า เราก็ตั้งเลย 17.69 หน่วยตอนนี้คือ แคลอรี่ต่ออะไรครับ โมลต่อองศานะ เป็นความโชคดีหรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือ อันนี้เขียนผิด ดีกรี ถึงแม้ว่าค่าอุณหภูมิในหน่วยเซลเซียสกับเคลวินเนี่ยจะต่างกัน แต่ว่า ปริมาณการเพิ่มกันของสเกลครับมันเพิ่มเท่ากัน หมายความว่ายังไง หมายความว่า จากอุณหภูมิห้อง 25 องศาเซลเซียสใช่ไหมครับ 200 เท่าไหร่นะ เขียนตรงนี้ก็แล้วกัน จากอุณหภูมิห้อง 298 K ก็คือเท่าไหร่ครับ 25 องศา C ถ้าเราเพิ่มสเกลในองศา C เนี่ยบวก 5 เป็นเท่าไหร่ครับ 30 องศา C เคลวินล่ะ ก็เป็นไงครับ ก็บวก 5 เช่นกัน ใช่ไหมครับ 298 บวก 5 เป็นเท่าไหร่ครับ 298 เป็น 303 ใช่ไหมครับ สัดส่วนความต่างของสเกลในหน่วยเซลเซียสกับเคลวินเนี่ยมันเท่ากันนะครับ ดังนั้น ในหน่วยที่เขาให้มาเป็นต่อองศา ไม่ว่าจะเป็นต่อองศาเซลเซียสหรือต่อเคลวินเนี่ย สเกลมันเท่ากัน ดังนั้นปัญหาการแปลงหน่วยในหน่วยในของอุณหภูมิเนี่ยไม่มีปัญหา แต่มันจะผิดก็ต่อเมื่ออะไรครับ จะผิดถ้า เราใช้ตัวเลขไปคำนวณในสูตรแตกต่างกัน ยังไงครับ ก็คือ อย่างอันเนี้ย เวลาเรา integrate เนี่ย แล้วเราแทนค่าขอบเขต log 1346ลบ300เนี่ย หรือว่า 1346 หาร 300 เนี่ย ถ้าเราใช้หน่วยเป็นเซลเซียส ซึ่งก็คือ 1073 กับ 27 องศาเซลเซียสเนี่ย ค่าที่ออกมาได้ก็จะเกิดความผิดพลาดเนื่องจากว่ามันต้องเอาไปคูณกับเลขตัวอื่นอีกนะครับ แต่ว่า ในมุมมองของการแปลงหน่วยเนี่ย สเกลของเซลเซียสกับเคลวินเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเท่ากันนะครับ ดังนั้นต่อองศาเนี่ยก็คือเป็น ต่อองศาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อองศาเซลเซียสหรือต่อองศาต่อเคลวินนะครับ จะไม่เท่ากันก็ต่อเมื่อถ้าเกิดโจทย์ยากกว่านั้น ก็คือโจทย์ให้เป็นหน่วยต่อฟาเรนไฮต์ เป็นต้นนะครับ อันนี้ต้องมีการแปลงที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ อันนี้มันต่อดีกรี ซึ่งดีกรีนี้เป็นได้ทั้งเซลเซียสแล้วก็เคลวินนะครับ อยากได้หน่วยเป็นจูลต่อโมลทำไงครับ หาอะไรมาตัดแคลอรี่ออก หน่วยอะไรที่มีความตัวเลขอะไรที่มีความสัมพันธ์ ของแคลอรี่แล้วก็ จูลครับ 4 จุดเท่าไหร่ครับ 4.1868 ใช่ไหมครับ 4.18 จูล ต่อ 1 แคลอรี่ใช่ไหมครับ 1 แคลอรี่เท่ากับ 4.1868 จูล เราก็เอามา ตั้งแบบนี้ ทีนี้ หน่วยก็จะเป็นไงครับ ถูกตัดออกไป แคลอรี่ตัดกับแคลอรี่ เราก็จะได้หน่วยเป็นจูลออกมาละ ดังนั้นเราก็คิดเลขออกมา ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 73.94 หน่วยเป็นจูลต่อ โมล แล้วก็ เคลวินนะครับ ดีกรีของเราตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเซลเซียสหรือเคลวินเนี่ย สเกลมันเท่ากันนั้นก็เป็นต่อเคลวิน ข้อนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค S1 S2